สวัสดีครับ samefordreview นะครับ วันนี้มารู้จักโช๊ค Fox กันดีกว่าครับ ครับพี่ๆทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่าช่วงล่างของ Ranger Raptor ของเราเนี่ยมันดีแค่ไหนนะครับผมทั้งปีกนกอลูมิเนียมที่ให้มาใหม่ทั้งช่วงล่างข้างหลังเป็นวัดลิงก์คอยสปริงนะครับที่เด่นๆสำคัญเลยนะครับผมช่วงล่างของเราได้โช๊คมาจาก Fox Racing Shock นะครับผมโช๊ค Fox ของเราตัวนี้นะครับ กระบอกเป็นกระบอกใหญ่นะครับผม 2.5 ใช้เป็นระบบ internal bypass นะครับระบบ internal bypass ก็คือเหมือนมีโช๊ค2อันกระบอกโช๊ค2อันซ้อนกันเข้าไป
เวลาโช้คยุบตัว น้ำมันจะไหลออกมาทางด้านนอกของกระบอกโช้คที่หุ้มอยู่ ทำให้โช้คยุบตัวได้ดีกว่าเดิม
ที่เพิ่มเติมไปกว่านั้นนะครับโช๊ค Fox ของเราระบบนี้เป็นระบบ PSD นะครับระบบ PSD คือ Position Sensitive Damping นะครับ หมายความว่าตัววาล์วของโช๊คครับจะปรับสภาพได้เองรถปกติทั่วไปนะครับโช๊คปกติทั่วไปโช๊คเนี่ยความหนืดนะครับมันจะคงที่ไม่ว่าจะขับในถนนเรียบหรือว่าถนนลูกรังถนนคูขระเนี่ยยุบตัวหรือคืนตัวนะครับความหนืดนะมันจะอยู่ในระดับปกติแต่โช๊ค PSD ระบบ PSD นะครับมันจะมีวาล์วตัวหนึ่งครับมันจะปรับความหนืดของโช๊คให้สัมพันธ์กับสภาพถนนนะครับ
ถ้าเราขับในพื้นถนนเรียบๆ ถนนปกติ โช้คก็จะนุ่มนะครับ ทำให้การขับขี่ของเราสบายขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไปขับขี่ในทางที่ทุรกันดาร โช้คของเราจะปรับตัวให้มันแข็งขึ้นนะครับ
ทำให้รถมันวิ่งไปแล้วนุ่มนะครับไม่ได้โยกไปโยกมาหรือย้วย ก็วันนี้ก็คร่าวๆนะครับกับโช๊ค Fox ของเรา ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมพี่ๆลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมวันนี้ก็สั้นๆนะครับกับโช๊ค Fox ของ Ranger Raptor เรา ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าพบกันใหม่ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ฉันขอเป็นตัวของตัวเอง